เป็นอะไร ไทยดีบ่ ฮะ
ก็รอเว้ย
ไทยดีบ่
หกก็รอ
บ่ใส่เบิ่งระบบมันยกจังได๋บ่ ระบบมันยกจังได๋บ่ โอ้ดึงเอา ดึงขึ้นดึงลงเอาแม่นบ่
เกียรทางให้ตัวแลนยางของมันควาย
โอ้ เสทางหลังเจ้าเฮ็ดใหม่แล้วบ่
ฮะ
ทางหลังเฮ็ดใหม่แล้วบ่
เออ เฮ็ดใหม่แล้ว
ปรับดีแล้วแม่นบ่
วางแล้ว ยังบ่ทันได้ทดสอบ
ใส่ลองทดสอบดู
ไม่เข้าอยู่บ่หน้าเฮา
จังว่าอยู่
เอาไว้บ่มี
มันเป็นระบบยก มันใส่เครื่องเลยเนาะ
ใส่
เฟืองตัวนี้
นี่แล้ว
ยกเอาแบบนี้ ตามเครื่องดับมันก็ยกบ่ขึ้นบ่บัดนี้
โอเคมันก็บ่โมเลบ่หมุนเนาะ
อ๋อโมเลหม้องนี้ หม้องนี้เนาะ เข้าท่าเข้าท่า ไถปลูกใหม่บ่
ไถถิ่มซื่อๆนี่นะไถปล่อยไว้นี่ ไถมันมีใดที่สิมาขันขึ้นหัน บัดนี้ก็สิขอน้ำใดโตตกก้าไว้นี้ นี่ตกไว้นี่ ตกโคตรครึ่งหนึ่งมัน ก็ได้การเลยเด้ทุนมีใดแล้วเนาะ ทุนมีเงินเหลืออาศัยผู้มีเงินมีคำ อาศัยผู้มีเงิน เดี๋ยวแบบหาซื้อ
อันนี้ยังกระสอบ
ให้มันหนักหนาซื่อๆให้มันถ่วง ให้มันถ่วงหนา เขาไปเกตทาง เกตทางกูขึ้นอพสพู้น เอาไปเอามารถจนซ้ามุงดีกันก็บ่ได้เลย
อ่ะ
มันเช้านี่ก็สิดีกันก็บ่ได้กับรถเนาะ เบิ่งกันนะไปกวาดออกมาไผก็บ่อยาก
แต่เก่ามันเปลี่ยนเฮ็ดใหม่อยู่บ่นี่หรือว่าแบบเก่าเลย
แบบเก่ามันนะ ท่านได้เฮ็ด อุปกรณ์ครบเบิดแล้วนี่ยังแต่โค้งก็ขายถิ่ม ว่าสิเฮ็ดโค้งใหม่เฮ็ดโค้ง
โค้งตัวใด
ซื้อมาไว้บางหันนั่นเขามาคุ้มเอาขายให้เขาเลย
โค้งมันน่ะบ่
สิไปซื้อโค้งใหม่มาอยู่ ซื้อโค้งใหม่มาสิเฮ็ดขึ้นขั้นใหม่บ่เอามันสูง
ตัวนี้มันสูงโพด
มันสูงมันบ่ได้ส่วนมัน
สิไปขายตัวนี้แล้วเฮ็ดซื้อตัวใหม่มา
บ่ขายปานนี่ มีคนซื้อก็บ่ขายแต่มีคนซื้อก็สิขาย สิเฮ็ดโค้งขึ้นต่ำๆสิหา
ตัวนี้มันสูงโพดบ่มันบ่ดีบ่สูงโพด
ก็ดีอยู่นะมันหัก การสอมมันเฮ็ดยากมันเสื่อมหมด มันแกะยาก มันบ่คือแกะแล้วขันน็อตออก เฮาสิเฮ็ดแบบมัน เอาน็อตจับออกไขออกเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้นมาโลดนะ
อืม
มันมีแต่เสื่อมใส่กันเบิดเลย แกะเขายาก
แก้ขยะ
สร้างสอมหมด จนบ่จักสอม เฮ็ดยากเนาะ
มันเป็นแบบว่าเฮ็ดเองเนาะตัวนี้
เฮ็ดส่งรถไถใหญ่ โอ้ แก้วหน้ามันสิมาอยู่นะ
อืม
สิมาจะใครไปเฮ็ดให้มันอีกอยู่แล้ว
เกียร์บ่นี่ อันนี้ยกหลัง ยกหลังตัวนี้
ตัวนี้ก็ดันหนา
นี่นั่นน่ะ แต่ว่ามันบ่แม่นไฮดรอลิกเลยเนาะมันเป็นแบบ
บ่แล้วใส่
คันชักอิหยังเอา
แห้งดึงเอาเลยละ
แรงดึงเอา
ดึงเอา คันเฮาอยากให้มันอันนั้น เฮาปลดลงไปเลย
เนาะมีเทิงพันอ่ะ
ตีนเหยียบไว้บ่ให้มันกระเด็นขึ้น ตีนเฮาเหยียบคันไว้ เหยียบไว้พุ้น
อืม
มันก็บ่กระดุกขึ้นมาแล้ว คันเฮา บ่เหยียบไว้มันก็ เวลามันต่ำหินมันหยังมันกระเด็นขึ้นมาเองมัน
อืม
คันเฮาเหยียบไว้แห้งๆมันหวายดันบางทีหินจนบ่ไปพุ่น ว่าให้บดลงมาไถ ตัดไปเลย ตัดให้ขึ้นใหม่ ตัดออกหมดเลย ตัดแล้วก็ ตัดไว้
ตัวนี้นั่นปลูกแบบหว่านเอา อันนี้ก็พวกมาได้รถยนต์เนาะ
ของดิสันนะ
ดัดสัน
ดัดสัน
ดัดสันรุ่นเก่า
เราบ่ได้ย่างไปเลยนี่จะเขือบ่เคย หลอกไปนี่
บ่
มันเฮ็ดผึ่งเคยออกไหม เพิ่นเฮาสิไปหาหลอกมันเดี๋ยวมันมี ตัดรถไปแล้ว
นี่ก็มาดูอีกทีนะครับ ว่ารถไถ บ้านๆนะธรรมดาเอามาทำเป็นรถไถที่เขาดัดแปลงนะครับ มันจะดึงขึ้นดึงลงยังไง โอเค ชอบกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เกียร์ถอย เกียร์ทางก็ได้ปะ ขึ้นได้ ไอ้ กระโดดยกเอานะ บุป่าพาดงไป มันก็แห้งปานนี้เนาะ มันก็แห้งปานนี้เนาะ
แห้งได้